ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ดับเบิลยู เอ อาร์ โลก podcast ในช่วงเวลาที่โลกเหมือนกำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆระหว่างสงครามกับสันติภาพ ความเคลื่อนไหวจากทำเนียบขาวในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาได้ส่งสัญญาณสำคัญไปทั่วทั้งยุโรปเอเชียและแน่นอนรวมถึงเครมลินด้วย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐอเมริกา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นนักการเมืองที่มีท่าทีเป็นมิตรกับรัสเซียมากกว่าผู้นำตะวันตก คนใดกำลังเปลี่ยนน้ำเสียงอย่างมีนัยสำคัญ และการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นจุดหักเหของสงครามยูเครนที่ยืดเยื้อมานานกว่า สี่ ปี แหล่งข่าวใกล้ชิดวงในของทำเนียบขาวเปิดเผยว่าความอดทนของทรัมป์ต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกำลังลดลงอย่างรวดเร็วจากเดิมที่เขาเคยมองว่าผู้นำรัสเซียคือคู่เจรจาที่สามารถตกลงกันได้ กลับกลายเป็นมุมมองใหม่ที่มองว่าปูตินคืออุปสรรคหลักต่อสันติภาพในยูเครนไม่ใช่เคียฟไม่ใช่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกีอย่างที่ทรัมป์เคยกล่าวไว้ในอดีต ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในระดับคำพูดแต่สะท้อนออกมาเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่แข็งกร้าวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหนึ่งในนั้นคือการที่กองกำลังสหรัฐเข้ายึดเรือบรรทุกน้ำมันที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียในน่านน้ำสากลภายใต้ข้อกล่าวหาว่าละเมิดมาตรการคว่ำบาตรการกระทำดังกล่าวถูกมองว่าเป็นสัญญาณเตือนตรงไปยังเครมลินว่าเวลาของการถ่วงเกมกำลังจะหมดลง แหล่งข่าวรายหนึ่งกล่าวอย่างชัดเจนว่าทรัมป์เป็นนักเจรจาที่ชอบใช้ทั้งไม้แข็งและแครอทแต่ในเวลานี้เขารู้สึกว่าแครอทได้ถูกใช้ไปจนหมดแล้วเหลือเพียงไม้แข็งเท่านั้นที่ยังไม่ได้ถูกหยิบขึ้นมาเต็มรูปแบบเจ้าหน้าที่สหรัฐทั้งปัจจุบันและอดีตอธิบายตรงกันว่าสิ่งที่ทำให้ทรัมป์หงุดหงิดมากที่สุดคือยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่ถูกมองว่าก้าวไปข้างหน้าสองก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวทุกครั้งที่ดูเหมือนจะพร้อมเจรจา มอสโกกลับยกระดับการโจมตีหรือเงียบหายไปจากโต๊ะเจรจาเป็นช่วงๆเพื่อซื้อเวลา และในสายตาของทรัมป์นี่ไม่ใช่พฤติกรรมของคู่เจรจาที่จริงใจอีกต่อไปจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลทรัมป์เริ่มขยับเข้าใกล้จุดยืนของยุโรปมากขึ้นนั่นคือความเชื่อว่ารัสเซียกำลังจงใจยื้อสงครามให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อรอเงื่อนไขที่เอื้อประโยชน์ต่อตนเองการสนับสนุนร่างกฎหมายคว่ำบาตรฉบับใหม่ที่มีความเข้มข้นสูงเป็นพิเศษจึงถือเป็นอีกหนึ่งหมากสำคัญร่างกฎหมายดังกล่าวจะให้อำนาจประธานาธิบดีสหรัฐในการลงโทษประเทศที่ยังคงซื้อน้ำมันก๊าซหรือยูเรเนียมจากรัสเซียด้วยอัตราภาษีที่อาจพุ่งสูงถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรการนี้ไม่เพียงมุ่งเป้าไปที่รัสเซียเท่านั้นแต่ยังส่งแรงสั่นสะเทือนไปยังประเทศที่พยายามรักษาความเป็นกลางหรือหาผลประโยชน์จากพลังงานราคาถูกของมอสโกอีกด้วยแหล่งข่าวในวอชิงตันระบุว่าสำหรับทรัมป์ นี่คือการส่งสารชัดเจนว่าสหรัฐพร้อมจะใช้พลังทางเศรษฐกิจอย่างเต็มรูปแบบ หากรัสเซียยังไม่แสดงความจริงใจในการยุติสงคราม ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สหรัฐยังชี้ให้เห็นว่าเมื่อเทียบกันแล้วยูเครนแสดงท่าทีเปิดกว้างต่อการประนีประนอมมากกว่าอย่างชัดเจนซึ่งยิ่งทำให้ความไม่พอใจของทรัมป์ต่อรัสเซียเพิ่มขึ้นไปอีก เหตุการณ์โจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนของรัสเซียเพียงไม่กี่วันก่อนที่เซเลนสกีจะพบกับทรัมป์ที่มาราลาโก ถูกมองว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทัศนคติของผู้นำสหรัฐเปลี่ยนไปอย่างจริงจัง ทรัมป์เองก็เริ่มแสดงความรู้สึกส่วนตัวออกมาในที่สาธารณะมากขึ้น เขากล่าวอย่างตรงไปตรงมาในการแถลงข่าวครั้งหนึ่งว่า เขาไม่พอใจกับปูติน และไม่อาจยอมรับได้กับจำนวนผู้คนที่เสียชีวิตจากการกระทำของรัสเซีย นอกจากนี้เขายังปฏิเสธข้อกล่าวหาของมอสโกที่ว่ายูเครนอยู่เบื้องหลังการโจมตีโดรนใส่ที่พักของปูติน โดยยืนยันว่าสหรัฐตรวจสอบแล้วและไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง การเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้สะท้อนภาพของประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังปรับบทบาทจากผู้ไกล่เกลี่ยที่อดทนไปสู่ผู้กดดันที่พร้อมใช้พลังมากขึ้นเรื่อยๆ แม้บางฝ่ายในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติจะเตือนว่านี่อาจเป็นเพียงจังหวะขึ้นลงตามสไตล์การเมืองของทรัมป์และกลยุทธ์หลักยังคงเปิดช่องสำหรับการเจรจากับเครมลิน แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าทิศทางในขณะนี้กำลังสร้างแรงกดดันอย่างที่รัสเซียไม่อาจมองข้ามได้คำถามสำคัญที่โลกกำลังเฝ้ารอคือแรงกดดันครั้งใหม่นี้จะผลักให้มอสโกหันกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาอย่างจริงใจ หรือจะยิ่งทำให้ความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้นอีกขั้น และไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ยุคที่ทรัมป์มองปูตินในฐานะมิตรที่ไว้ใจได้กำลังเลือนหายไปและโลกกำลังก้าวเข้าสู่ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ทุกการตัดสินใจอาจเปลี่ยนสมดุลของประวัติศาสตร์ร่วมสมัยไปตลอดกาล และเมื่อแรงกดดันทางการเมืองจากวอชิงตันเริ่มทวีความเข้มข้นภาพที่ปรากฏขึ้นพร้อมกันในอีกฟากหนึ่งของสงครามกลับเป็นภาพของเมืองหลวงที่กำลังอ่อนล้าเคียฟ เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของการยืนหยัดต่อต้านและความหวัง กำลังเผชิญความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่าที่เคยเป็นมาเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศที่ดังขึ้นแทบทุกคืนไม่ได้เป็นเพียงเสียงเตือนของขีปนาวุธหรือโดรนอีกต่อไปแต่กลายเป็นเสียงสะท้อนของความตึงเครียดที่ฝังลึกในชีวิตประจำวันของผู้คนนับล้านเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรุงเคียฟ รวมถึงนายกเทศมนตรีได้ออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนกำลังขาดแคลนอย่างหนัก ไม่ใช่เพราะขาดความกล้าหาญหรือเจตจำนงในการปกป้องเมืองแต่เพราะทรัพยากรที่มีอยู่ไม่เพียงพอจะรับมือกับการโจมตีที่ถี่และซับซ้อนขึ้นทุกวันเราไม่มีศักยภาพพอที่จะสกัดกั้นทุกการโจมตีแม้แต่เหนือเคียฟ คำพูดนี้ไม่ใช่การยอมแพ้หากแต่เป็นการบอกความจริงที่เจ็บปวดต่อทั้งประชาชนและพันธมิตรตะวันตกเมื่อขีปนาวุธและโดรนของรัสเซียพุ่งเป้าใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอย่างเป็นระบบ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างระบบทำความร้อนกลางของอาคารที่พักอาศัยนับพันแห่งหยุดทำงานน้ำประปาขาดช่วงและการคมนาคมสาธารณะต้องถูกจำกัดหรือปรับเปลี่ยนอย่างเร่งด่วนในเมืองที่มีประชากรกว่าสามล้านคนการไม่มีไฟฟ้าและความร้อนท่ามกลางฤดูหนาวไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกแต่คือภัยคุกคามต่อชีวิตผู้สูงอายุเด็กและผู้ป่วยกลายเป็นกลุ่มเปราะบางที่สุดขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจอย่างยากลำบากว่าจะจัดสรรพลังงาน ที่เหลืออยู่อย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด รถไฟใต้ดินบางเส้นทางถูกลดการให้บริการ รถรางถูกแทนที่ด้วยรถบัสชั่วคราว และบางเขตของเมืองต้องเผชิญทั้งไฟดับและน้ำไม่ไหลพร้อมกัน บริษัทพลังงานของยูเครนยอมรับว่าการตัดไฟฉุกเฉินเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ในหลายพื้นที่ เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบล่มทั้งเมือง ภาพของชาวเคียฟที่ต้องสวมเสื้อกันหนาวหลายชั้นภายในบ้านจุดเทียนเพื่อให้แสงสว่าง หรือออกไปต่อคิวรับน้ำสะอาด กลายเป็นภาพคุ้นตาที่ตอกย้ำความโหดร้ายของสงครามสมัยใหม่ ซึ่งไม่ได้ทำลายเพียงแนวหน้า แต่ค่อยๆ บั่นทอนชีวิตหลังแนวรบอย่างเงียบงัน ถึงขั้นที่ผู้นำเมืองต้องออกมาเรียกร้องให้ประชาชนที่มีทางเลือก พิจารณาออกจากเมืองหลวงชั่วคราว ไปยังพื้นที่ที่ยังมีไฟฟ้าและความร้อนเพียงพอ คำเรียกร้องนี้สะท้อนถึงระดับความรุนแรงของสถานการณ์ และในขณะเดียวกันก็เป็นสัญญาณเตือนถึงประชาคมโลกว่า ความช่วยเหลือด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศและพลังงานไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนในเชิงการเมืองเท่านั้น แต่คือเรื่องความอยู่รอดของผู้คนจริงๆ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่ากลยุทธ์ของรัสเซียในช่วงนี้มุ่งโจมตีความทนทานของสังคมมากกว่าการยึดพื้นที่ การทำให้เมืองใหญ่ต้องอยู่ในสภาพมืดหนาวและขาดแคลน คือความพยายามกดดันรัฐบาลยูเครนจากภายใน โดยหวังให้ความเหนื่อยล้าของประชาชนแปรเปลี่ยนเป็นแรงกดดันทางการเมือง แต่ในอีกด้านหนึ่งท่ามกลางความยากลำบาก เรื่องราวของความร่วมมือและความอดทนก็ยังคงปรากฏให้เห็น ชาวเมืองช่วยกันแบ่งปันเครื่องปั่นไฟ ร้านกาแฟเปิดเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวให้ผู้คนได้ชาร์จโทรศัพท์และอุ่นร่างกาย อาสาสมัครทำงานตลอดคืนเพื่อซ่อมแซมระบบไฟฟ้าและน้ำให้กลับมาใช้ได้โดยเร็วที่สุด เคียฟในวันนี้จึงเป็นภาพผสมระหว่างความเปราะบางและความแข็งแกร่ง เป็นเมืองที่ถูกทดสอบอย่างหนัก แต่ยังไม่ยอมจำนน และเมื่อเสียงไซเรนดังขึ้นอีกครั้ง มันไม่ได้มีเพียงความกลัว หากยังมีความตั้งใจเงียบๆของผู้คนที่บอกกับตัวเองว่า แม้ไฟจะดับความร้อนจะหายไป แต่ความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ในเมืองนี้อย่างเสรี ยังไม่เคยดับตามไปด้วย และเรื่องราวของเคียฟในยามมืดมนนี้เองกำลังกลายเป็นหนึ่งในแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้การตัดสินใจของมหาอำนาจโลก ไม่อาจเป็นเพียงการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์อีกต่อไป หากแต่ต้องคำนึงถึงชีวิตจริงของผู้คนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาสงครามทุกลมหายใจ และในขณะที่ชีวิตของผู้คนในเคียฟกำลังถูกทดสอบด้วยความมืดความหนาว และความไม่แน่นอน อีกด้านหนึ่งของสมรภูมิก็เผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือวิวัฒนาการของอาวุธ และแนวรบที่กำลังขยับตัวอย่างเงียบงันแต่ทรงพลัง สงครามยูเครนในระยะนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปะทะกันของกำลังพลหรือรถถังอีกต่อไป หากแต่เป็นการประลองทางเทคโนโลยี ความเร็วและความแม่นยำ โดยเฉพาะในมิติของอากาศยานไร้คนขับและอาวุธพิสัยไกล รายงานจากฝ่ายยูเครนระบุว่า รัสเซียได้เริ่มนำอากาศยานไร้คนขับรุ่นใหม่ที่ถูกเรียกว่าครันลบห้ามาใช้เป็นครั้งแรกในการโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนยูเครน แม้รูปลักษณ์ภายนอกจะคล้ายกับโดรนรุ่นก่อนหน้าอย่างครันหรือชาเฮดแต่สิ่งที่แตกต่างคือหัวใจของมัน นั่นคือเครื่องยนต์แบบใหม่ที่ถูกอธิบายว่ามีความเร็วและพิสัยการบินที่ไกลกว่าเดิมมากทำให้การสกัดกั้นยากขึ้นและเพิ่มแรงกดดันต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนอย่างเห็นได้ชัด โดรนรุ่นนี้สามารถบรรทุกหัวรบที่หนักขึ้น บินได้ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และถูกใช้ในลักษณะโจมตีเป็นระลอก เพื่อทำให้ระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามอ่อนล้า นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการส่งสัญญาณว่ารัสเซียยังคงมีขีดความสามารถในการปรับตัวและยกระดับอาวุธ แม้จะเผชิญมาตรการคว่ำบาตรจากตะวันตกอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันแนวรบภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนก็เริ่มถูกจับตามองมากขึ้น เมื่อมีรายงานว่ากองกำลังรัสเซียกำลังเสริมกำลังในแคว้นซูมี การเคลื่อนไหวนี้ถูกมองว่าอาจเป็นการเตรียมเปิดแนวรบใหม่ หรืออย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการกดดันทางยุทธศาสตร์เพื่อบีบให้ยูเครนต้องกระจายทรัพยากรป้องกันออกจากพื้นที่สำคัญอื่นๆ การที่กองกำลังรัสเซียเข้าใกล้พื้นที่ยุทธศาสตร์เพียงไม่กี่กิโลเมตร สร้างความกังวลให้กับทั้งฝ่ายทหารและประชาชน เพราะมันหมายถึงความเป็นไปได้ของการสู้รบที่ใกล้กับเขตพลเรือนมากขึ้น ท่ามกลางแรงกดดันจากโดรนและขีปนาวุธ อีกประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือชะตากรรมของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการสนับสนุนทางทหารจากตะวันตก ฝ่ายรัสเซียอ้างว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย สามารถยิงตก เอฟ สิบหก ของยูเครนได้สำเร็จ โดยใช้ขีปนาวุธ สอง ลูก ลูกแรกสร้างความเสียหาย และลูกที่สองเป็นการโจมตีปิดฉาก แม้ยูเครนจะไม่ยืนยันรายละเอียดทั้งหมด แต่ก็ยอมรับก่อนหน้านี้ว่าได้สูญเสีย เอฟ สิบหก ไปแล้วหลายลำ นับตั้งแต่เริ่มนำมาใช้งาน เครื่องบินเหล่านี้ถูกคาดหวังว่าจะช่วยพลิกสมดุลทางอากาศ แต่ความจริงในสนามรบกลับแสดงให้เห็นว่าไม่มีอาวุธใดอยู่ยงคงกระพัน เมื่อเผชิญกับระบบป้องกันที่ถูกวางแผนและปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม เอฟ สิบหก ก็ยังมีบทบาทสำคัญ ยูเครนระบุว่าเครื่องบินเหล่านี้ถูกใช้ทั้งในการสกัดกั้นขีปนาวุธและโดรน รวมถึงภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน และการบินลวงเพื่อเปิดทางให้เครื่องบินลำอื่นเข้าปฏิบัติการ ความสูญเสียจึงเป็นส่วนหนึ่งของราคาที่ต้องจ่ายในสงครามที่ไม่มีพื้นที่ปลอดภัยอย่างแท้จริง ภาพรวมของสถานการณ์ทางทหารในช่วงนี้จึงสะท้อนความจริงข้อหนึ่งอย่างชัดเจน นั่นคือสงครามกำลังเข้าสู่ช่วงที่เทคโนโลยีและความอึดของทั้งสองฝ่าย ถูกทดสอบอย่างหนัก การเปิดตัวโดรนรุ่นใหม่ การขยับแนวรบ และการปะทะกันระหว่างระบบป้องกันกับอากาศยานล้ำสมัย ไม่ได้เป็นเพียงข่าวทางทหาร หากแต่เป็นตัวชี้วัดทิศทางของความขัดแย้งในอนาคตสำหรับผู้ฟังทั่วโลก เรื่องราวเหล่านี้อาจฟังดูไกลตัว แต่ในความเป็นจริง ทุกการพัฒนาในสนามรบยูเครนกำลังเขียนบทเรียนใหม่เกี่ยวกับสงครามยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สงครามที่ไม่วัดกันแค่จำนวนทหาร แต่รวมถึงข้อมูลเทคโนโลยีความเร็วในการปรับตัว และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการยืนหยัดของสังคมภายใต้แรงกดดันที่ถาโถมไม่หยุดยั้ง และในขณะที่เสียงเครื่องยนต์ของโดรนยังคงดังก้องเหนือท้องฟ้า ความหมายของคำว่าความได้เปรียบในสงครามนี้ ก็ยังคงเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน โดยไม่มีใครสามารถบอกได้อย่างแน่ชัดว่าจุดเปลี่ยนที่แท้จริงจะมาถึงเมื่อใด และในขณะที่เสียงโดรนและขีปนาวุธ ยังคงก้องอยู่เหนือท้องฟ้ายูเครนอีกฟากหนึ่งของโลก บนผืนดินน้ำแข็งที่ดูเงียบงันและห่างไกลจากแนวรบอย่างกรีนแลนด์ กำลังกลายเป็นสมรภูมิทางการเมืองและยุทธศาสตร์ที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน เรื่องราวของกรีนแลนด์ในช่วงเวลานี้ไม่ใช่เพียงประเด็นดินแดนหรือการทูตธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนของความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างภายในองค์การนาโตและความตึงเครียดที่กำลังก่อตัวขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรยุโรปอย่างเงียบๆ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเคยสร้างความตกตะลึงให้กับโลกมาแล้วหลายครั้ง กลับมาจุดประเด็นเดิมอีกครั้งด้วยการย้ำว่าสหรัฐควรได้ครอบครองกรีนแลนด์ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงแห่งชาติและการแข่งขันกับรัสเซียและจีนในภูมิภาคอาร์กติก คำพูดเหล่านี้อาจฟังดูเหมือนการยั่วยุทางการเมือง แต่สำหรับยุโรป โดยเฉพาะเดนมาร์ก อังกฤษ และเยอรมนี นี่คือสัญญาณอันตรายที่ไม่อาจมองข้าม เพราะกรีนแลนด์ไม่ใช่เพียงเกาะน้ำแข็งขนาดใหญ่ หากแต่เป็นดินแดนยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อสมดุลอำนาจในซีกโลกเหนือ ด้วยที่ตั้งซึ่งควบคุมเส้นทางเดินเรือ ฐานทัพ และระบบเตือนภัยล่วงหน้า กรีนแลนด์จึงเป็นเสมือนประตูสู่มหาสมุทรอาร์กติก และใครก็ตามที่มีอิทธิพลเหนือพื้นที่นี้ ย่อมมีแต้มต่อทางยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล นี่คือเหตุผลที่อังกฤษและเยอรมนีเริ่มหารืออย่างจริงจัง ถึงแนวทางทางเลือกเพื่อรับมือกับแรงกดดันจากวอชิงตัน แนวคิดหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากขึ้นคือการเพิ่มบทบาทของนาโตในกรีนแลนด์ผ่านการจัดตั้งภารกิจร่วม การฝึกซ้อมทางทหาร การแลกเปลี่ยนข่าวกรอง และการเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมในภูมิภาคอาร์กติก เพื่อแสดงให้เห็นว่าความมั่นคงของกรีนแลนด์ไม่จำเป็นต้องพึ่งการเข้าควบคุมโดยสหรัฐฝ่ายเดียว หากแต่สามารถอยู่ภายใต้กรอบความร่วมมือพหุภาคีของนาโตได้ แหล่งข่าวทางการทูตระบุว่าแนวคิดนี้มีเป้าหมายสำคัญคือการลดน้ำหนักของข้ออ้างด้านความมั่นคงที่ทรัมป์ใช้สนับสนุนการครอบครองเกาะ พร้อมทั้งรักษาความเป็นเอกภาพของพันธมิตรตะวันตกเอาไว้ เพราะสิ่งที่ยุโรปหวาดกลัวมากที่สุดไม่ใช่แค่การสูญเสียอิทธิพลในอาร์กติก แต่คือรอยร้าวภายในนาโตเองในอีกด้านหนึ่ง เสียงจากกรีนแลนด์ก็เริ่มดังขึ้นอย่างชัดเจน ผู้นำทางการเมืองจากหลายพรรคในสภาท้องถิ่นออกแถลงการร่วม ย้ำว่าชะตากรรมของกรีนแลนด์ต้องถูกกำหนดโดยประชาชนบนเกาะ ไม่ใช่โดยวอชิงตันหรือโคเปนเฮเกน เราไม่ต้องการเป็นคนอเมริกัน เราไม่ต้องการเป็นคนเดนมาร์ก เราต้องการเป็นคนกรีนแลนด์ ถ้อยแถลงนี้สะท้อนความรู้สึกของประชากรเพียงไม่กี่หมื่นคน ที่จู่ๆก็พบว่าบ้านเกิดของตน กลายเป็นศูนย์กลางของเกมอำนาจระดับโลก แม้กรีนแลนด์จะมีสถานะเป็นดินแดนปกครองตนเองภายใต้เดนมาร์ก แต่กระแสเรียกร้องเอกราชก็มีมาอย่างต่อเนื่อง และสถานการณ์ปัจจุบันยิ่งทำให้คำถามเรื่องอธิปไตยและอนาคตของเกาะทวีความซับซ้อนมากขึ้น ชาวกรีนแลนด์จำนวนมากแสดงความกังวลต่อแนวคิดการใช้กำลังหรือการกดดันจากภายนอก ผลสำรวจหลายชิ้นชี้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการที่สหรัฐเข้าควบคุมเกาะแม้จะยอมรับว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความมั่นคงยังคงมีความจำเป็นก็ตาม สำหรับยุโรปประเด็นกรีนแลนด์จึงเป็นมากกว่าข้อพิพาทเชิงสัญลักษณ์ มันคือบททดสอบความสามารถของนาโตในการปรับตัวต่อโลกหลายขั้วอำนาจ และเป็นคำถามสำคัญว่าพันธมิตรจะสามารถจัดการกับความแตกต่างภายในได้อย่างไร ในช่วงเวลาที่ภัยคุกคามจากภายนอก ทั้งจากรัสเซียและจีนกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักการทูตบางคนเตือนว่าหากความขัดแย้งเรื่องกรีนแลนด์ลุกลามไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรง มันอาจบั่นทอนความน่าเชื่อถือของนาโตในฐานะกลไกความมั่นคงร่วม และเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามใช้ประโยชน์จากความแตกแยกนี้ ในทางกลับกัน หากยุโรปสามารถผลักดันแนวทางความร่วมมือพหุภาคีได้สำเร็จ กรีนแลนด์อาจกลายเป็นต้นแบบของการจัดการพื้นที่ยุทธศาสตร์โดยไม่ต้องพึ่งการยึดครองหรือการบีบบังคับ และเมื่อเรามองภาพรวมจากยูเครนไปจนถึงอาร์กติก จะเห็นได้ชัดว่าโลกกำลังเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เคย สมรภูมิไม่ได้มีเพียงที่ซึ่งกระสุนปืนตกลงบนพื้นดิน แต่ยังรวมถึงโต๊ะเจรจา ห้องประชุม และถ้อยแถลงที่อาจเปลี่ยนทิศทางของภูมิรัฐศาสตร์ทั้งภูมิภาค กรีนแลนด์ในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงเกาะน้ำแข็งที่เงียบสงบ แต่คือเวทีที่สะท้อนคำถามใหญ่ของศตวรรษนี้ว่า มหาอำนาจจะอยู่ร่วมกันอย่างไรในโลกที่อำนาจไม่กระจุกตัว และเสียงของประชาชนตัวเล็กๆจะมีความหมายเพียงใด ท่ามกลางแรงปะทะของผลประโยชน์ระดับโลก และคำถามนี้เองที่ยังคงรอคำตอบจากทั้งวอชิงตัน บรัสเซลส์ และผู้คนบนผืนดินสีขาวแห่งนี้ต่อไป จากดินแดนน้ำแข็งของกรีนแลนด์ เราขยับสายตาลงสู่ซีกโลกตะวันตก ที่ซึ่งอีกหนึ่งสมรภูมิสำคัญกำลังร้อนแรงขึ้นอย่างเงียบงัน นั่นคือเวเนซุเอลา ประเทศที่อุดมด้วยน้ำมัน แต่กลับตกอยู่ท่ามกลางแรงกดดันทางการเมือง เศรษฐกิจ และการทหารจากมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกา เรื่องราวของเวเนซุเอลาในช่วงนี้ไม่ใช่เพียงวิกฤตภายในประเทศ หากแต่เป็นภาพสะท้อนของการเผชิญหน้าระหว่างแนวคิดอธิปไตยของรัฐ กับยุทธศาสตร์อำนาจของวอชิงตัน สหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้ยกระดับมาตรการกดดันอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการใช้กองทัพเรือและกลไกความมั่นคงเข้าควบคุมเส้นทางขนส่งน้ำมันในทะเลแคริบเบียน เพนตากอนประกาศอย่างเปิดเผยว่าเรือบรรทุกน้ำมันหลายลำที่ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือเงา ซึ่งลักลอบขนส่งน้ำมันของเวเนซุเอลาได้ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกองกำลังสหรัฐ นี่ไม่ใช่เพียงการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตร แต่เป็นการแสดงพลังทางทหารเพื่อส่งสารว่าวอชิงตันพร้อมจะควบคุมเกมพลังงานในภูมิภาคนี้อย่างจริงจัง ความตึงเครียดพุ่งถึงจุดสูงสุดเมื่อสหรัฐ ดำเนินปฏิบัติการทางทหารแบบสายฟ้าแลบในกรุงการากัสและจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรพร้อมภรรยา เหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนทั่วโลก เพราะถือเป็นหนึ่งในกรณีหายากที่ผู้นำรัฐอธิปไตยถูกจับกุมโดยกองกำลังต่างชาติในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วอชิงตัน ให้เหตุผลว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ยาเสพติด และการทุจริต แต่สำหรับฝ่ายเวเนซุเอลาและพันธมิตร นี่คือการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง หลังเหตุการณ์ดังกล่าว สหรัฐได้ออกคำเตือนให้พลเมืองอเมริกันเดินทางออกจากเวเนซุเอลาโดยเร็ว โดยอ้างถึงความเสี่ยงด้านความปลอดภัย รายงานหลายฉบับระบุว่ากลุ่มกึ่งทหารและกลุ่มติดอาวุธที่สนับสนุนรัฐบาลกำลังตั้งด่านตรวจค้นรถ และพยายามระบุตัวชาวอเมริกันหรือผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับสหรัฐ ภาพของประเทศที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความไม่แน่นอนเริ่มชัดเจนขึ้น ในขณะเดียวกันฝ่ายผู้นำชั่วคราวของเวเนซุเอลาก็ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่าประเทศจะไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันจากภายนอก คำประกาศเรื่องการรักษาอธิปไตย การจัดพิธีไว้อาลัยให้ผู้เสียชีวิตจากการโจมตีและการเริ่มต้นกระบวนการฟื้นฟูประเทศ ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านและความพยายามสร้างความชอบธรรมภายใน นักวิเคราะห์บางคนมองว่าเวเนซุเอลากำลังเตรียมการตอบโต้แบบอสมมาตรไม่ใช่ด้วยการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรง แต่ด้วยการใช้ทรัพยากรน้ำมันเป็นอาวุธทางภูมิรัฐศาสตร์ และการกระชับความสัมพันธ์กับรัสเซีย จีน และอิหร่าน การสร้างเครือข่ายพันธมิตรเหล่านี้อาจช่วยให้เวเนซุเอลามีพื้นที่หายใจในเวทีโลก และถ่วงดุลอำนาจของสหรัฐในซีกโลกตะวันตก แม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่สำหรับรัฐบาลในคารากัส การยืนหยัดคือทางเลือกเดียวในสายตาของผู้สนับสนุน แนวคิดนี้ไม่ใช่เพียงการปกป้องรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง หากแต่เป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของรัฐชาติเล็กๆ ที่ไม่ต้องการตกเป็นเครื่องมือของมหาอำนาจ และเมื่อเรามองลึกลงไป เหตุการณ์ในเวเนซุเอลาจึงเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ของโลกที่กำลังแตกออก เป็นหลายขั้วอำนาจ ที่ซึ่งพลังงาน ความมั่นคง และอธิปไตย กลายเป็นคำสำคัญในการกำหนดทิศทางการเมืองระหว่างประเทศ และเมื่อเราหยุดมองภาพรวมของทั้ง ห้า สมรภูมิที่เราเดินทางผ่านมาด้วยกัน ตั้งแต่วอชิงตันและมอสโกยูเครนที่บอบช้ำแต่ยังยืนหยัด แนวรบเทคโนโลยีที่เปลี่ยนรูปแบบสงคราม กรีนแลนด์ที่กลายเป็นเวทีอำนาจใหม่ ไปจนถึงเวเนซุเอลาที่ท้าทายอิทธิพลสหรัฐ เราจะเห็นเส้นด้ายเส้นเดียวที่ร้อยทุกเหตุการณ์เข้าด้วยกัน นั่นคือโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของการเผชิญหน้าเชิงระบบ มหาอำนาจไม่ได้แข่งขันกันเพียงด้วยกองทัพ แต่ด้วยพลังงาน เทคโนโลยี พันธมิตร และการควบคุมเรื่องเล่าในฐานะนักวิเคราะห์ ผมมองว่าในระยะสั้น ความตึงเครียดมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมากกว่าลดลง เพราะทุกฝ่ายยังเชื่อว่าตนเองมีไพ่ในมือมากพอ จะกดดันอีกฝ่ายให้ยอมถอย แต่ในระยะกลางเราอาจได้เห็นการจัดระเบียบใหม่ของดุลอำนาจ โลกจะไม่กลับไปเหมือนเดิม และประเทศขนาดกลางหรือเล็กจะต้องเรียนรู้ที่จะเคลื่อนไหวอย่างชาญฉลาดท่ามกลางแรงปาทนีคำถามไม่ใช่ว่าใครจะชนะในเกมระยะสั้น แต่คือใครจะยืนอยู่ได้ในเกมยาว และนั่นคือโจทย์ใหญ่ของการเมืองโลกในทศวรรษต่อจากนี้ ข่าวสารของเราขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังข่าวสารทางช่อง ดับเบิลยู เอ อาร์ โลก podcast กดสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ ล่าสุดกดถูกใจวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้เราพัฒนาช่องต่อไป สวัสดี แล้วพบกันใหม่ในข่าวสารครั้งต่อไป